พรรณนาความแห่งคาถาที่สอง คาถาว่าด้วยการตั้งตนไว้ชอบ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คาถาว่าด้วยการตั้งตนไว้ชอบ จิตชื่อว่าตน อีกนัยหนึ่งอัตภาพทั้งหมดชื่อว่าตน จริงอยู่ จิตและอัตภาพทั้งสองนั้นเรียกว่าตน เพราะอรรถว่าได้แก่แล่นไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ ถึงคือประสบทุกข์ในสงสาร ต่างโดยชาติและชราเป็นต้นติดต่อกัน อัตธาตุเป็นไปในความไปโดยความติดต่อ ความไปไม่ขาดระยะชื่อว่าความไปโดยความติดต่อ อันหนึ่ง ความสามารถความอื่น จิตและอัตภาพทั้งสองนั้นเรียกว่าตน เพราะอรรถว่ามานะว่าเราตั้งลงแล้วในอัตภาพนี้ และเพราะอรรถว่ากินได้แก่เสวยสุขและทุกข์ จะกล่าวว่าชื่อความตั้งตนไว้ชอบ บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังตนผู้ทุศีลให้ตั้งอยู่ในศีล ยังตนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังตนผู้ตระหนี่ให้ตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยการบริจาค นี้เรียกว่าการตั้งตนไว้ชอบ บรรดาคำเหล่านั้นในคำว่ายังคนผู้ทุศีลให้ตั้งอยู่ในศีลนี้จะกล่าวเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องโจรห้าร้อยคน ในอดีตกาลในกาลของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ โจรมีจำนวนห้าร้อยคน มีกรรมคือการฆ่าชาวบ้านเป็นต้น เลี้ยงชีพด้วยโจรกรรม วันหนึ่งโจรเหล่านั้น ถูกพวกชาวบ้านติดตาม หนีเข้าไปป่า พบภิกษุผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัตรรูปหนึ่งณที่นั้น ไหว้แล้วกล่าวว่า ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของพวกกระผมเถิดขอรับ ท่านกล่าวว่า ชื่อว่าที่พึ่งเช่นกับศีลไม่มี แม้พวกท่านทุกคนจงสมาทานเบญจศีล แล้วให้ศีลแก่โจรเหล่านั้น กล่าวสอนโจรเหล่านั้นว่า บัดนี้พวกท่านเป็นผู้มีศีล ไม่ควรล่วงศีล แม้เพราะเหตุมีชีวิตเลย ไม่ควรทำความประทุษร้ายใจ โจรเหล่านั้นรับล้อมกันว่าดีละ ทีนั้นพวกชาวบ้านถึงสถานที่นั้นแล้วฆ่าโจรเหล่านั้นทั้งหมด โจรเหล่านั้นมีศีลไม่ขาด ทำกาละแล้วบังเกิดในเทวโลก บรรดาโจรเหล่านั้น หัวหน้าโจรได้เป็นหัวหน้าเทพบุตรแล้ว เทพบุตรเหล่านั้นท่องเที่ยวไปในเทวโลกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ด้วยสามารถอนุโลมและปฏิโลม บัดนี้จุติจากเทวโลกนั้นแล้ว บังเกิดในบ้านชาวประมง ซึ่งมีอยู่ห้าร้อยสกุล ใกล้ประตูกรุงสาวัตถี บรรดาเทพบุตรเหล่านั้น หัวหน้าเทพบุตรบังเกิดในสกุลของหัวหน้าชาวประมง ได้เป็นกุลบุตรนามว่ายโสชะ เป็นบุรุษเลิศกว่าบุรุษเหล่านั้น พวกกุลบุตรนอกนี้บังเกิดในสกุลนอกจากนี้ วันหนึ่ง กุลบุตรเหล่านั้นทอดแหในแม่น้ำอจิลวดี จำเพาะได้ปลาตัวหนึ่ง มีสีเหมือนทองจึงปรึกษากันว่า ปลาตัวนี้มีสีเหมือนทอง พวกเราจะแสดงปลานั้นแด่พระราชา ใส่ปลานั้นลงในเรือ ยกเรือไปแสดงแด่พระเจ้าโกศล พระราชาให้กุลบุตรเหล่านั้นนั่นเองนำปลาตัวนั้น เสด็จไปสู่พระเชตวัน ทรงแสดงแด่พระศาสดา พระศาสดาเมื่อทรงแสดงธรรมอันเหมาะแก่ขณะนั้น ทรงทำปลานั้นให้เป็นอุบัติเหตุเหตุเกิด ทรงแสดงกบิลสูตรในสุตตนิบาตแล้ว ได้ตรัสคาถาสี่คาถาในตัณหาวรรคธรรมบท อีกว่า มนุชสะปมัตตจาริโน เป็นต้น ในเวลาจบคาถาชาวประมงเหล่านั้นถึงความสลดใจบวชในสำนักพระศาสดา ภายหลังบรรลุพระอรหันต์ตามในที่ตรัสไว้ในยโสชสูตรวรรคที่สามแห่งอุทาน ได้เป็นผู้มีการบริโภคเป็นอันเดียวกันกับพระศาสดา ด้วยการบริโภคธรรมคือสมาบัติ เป็นธรรมเครื่องอยู่ไม่หวั่นไหว เรื่องโจรห้าร้อยคนในอรรถกถากัปปิลสูตรเป็นต้นจบ พึงกล่าวแม้เรื่องโจรในเรื่องสังกิจจะสามเณรและอธิมุตตกะสามเณรในอรรถกถาแห่งคาถาเป็นต้นว่า โยจะวัสสะสตังชีเวทุสีโลในสหัสวรรค ส่วนในคำว่ายังตนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยศรัทธานี้จะกล่าวเรื่อง ดังต่อไปนี้ เรื่องพระภารทวาชะเถระ พราหมณ์ชื่อว่าภารทวาชโคตเป็นมิจฉาทิฏฐิ อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์เขาเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส ใครกล่าวว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ดังนี้ย่อมปิดหูเสีย แข็งกระด้าง เช่นกับตอตะเคียน แต่พรามณีชื่อธนัญชานีภริยาของเขาเป็นโสดาบัน มีศรัทธาเลื่อมใส ตามปกติ นางยืนอยู่ก็ดี นั่งอยู่ก็ดี ไอก็ดี จามก็ดี ย่อมทำนมัสการว่านะโมตัสสะเป็นต้น ภายหลังวันหนึ่ง พราหมณ์ปรารถนาจะให้ข้าวปายาตมีน้ำน้อยแก่พราหมณ์ห้าร้อยคน จึงเชิญพวกพราหมณ์เพื่อบริโภคอาหารในวันพรุ่ง กล่าวกำชับพราหมณีว่านางผู้เจริญ พรุ่งนี้พราหมณ์ประมาณห้าร้อยคนจักบริโภคในเรือนของเรา พรุ่งนี้เธออย่าได้ทำนมัสการที่เธอทำแก่สมณะศีรษะโล้นนั้นชั่วเวลาวันหนึ่ง ด้วยว่าพวกพราหมณ์ได้ยินคำนั้นจะไม่พอใจ เธออย่าทำลายฉันเสียจากพราหมณ์ พราหมณีท่านจะแตกจากพวกพราหมณ์หรือเหล่าเทพดาก็ช่าง ดิฉันระลึกถึงพระศาสดานั้น เมื่อไม่นมัสการไม่อาจจะดำรงอยู่ได้ พราหมณ์ฉวยพระขรรค์ดาบได้กล่าวว่านางผู้เจริญ พรุ่งนี้ถ้าเธอนมัสการสมณะศีรษะโล้นนั้น ในเมื่อพวกพราหมณ์นั่งแล้ว ฉันจักฟันเธอด้วยพระขรรค์เล่มนี้ ธรรมดาพระอริยสาวกอันใครๆให้หวั่นไหวได้ยาก ดุจแผ่นดิน และอันใครๆให้หันกลับได้ยาก ดุจภูเขาสิเนรุ เพราะฉะนั้นนางจึงกล่าวอย่างนี้ว่า พราหมณ์ ถ้าท่านจะฟันดิฉันเสียให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อยจริงๆไซ ดิฉันก็จะไม่เว้นจากคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเลย พราหมณ์นั้นเมื่อไม่อาจจะแตะต้องหรือประหารนางได้ จึงกล่าวว่า เธอจงทำสิ่งที่เธอชอบใจเถิด แล้วทิ้งพระขรรค์ไว้บนที่นอน วันรุ่งขึ้น พราหมณ์ได้ตระเตรียมข้าวปลายาตเพื่อพวกพราหมณ์ให้บอกเวลาบริโภคแล้ว พราหมณ์เหล่านั้นมานั่งแล้ว แม้พราหมณ์ก็นั่งในแถวเดียวกันกับพราหมณ์เหล่านั้น ทีนั้นพราหมณีถือทัพพีทองเลี้ยงพวกพราหมณ์อยู่ในโรงพัดกำลังนำพัดมาเพื่อพราหมณ์สามีนั้น ลื่นลงที่แผ่นกระดานที่เขาปูไว้ไม่ดี ทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว ในทันใดนั้นเอง นางก็ระลึกถึงพระศาสดา ทำอัญชลีไว้เหนือเศียร ประนมอัญชลีไปโดยทิศาภาค พระเวฬุวันตั้งอยู่ อุทานขึ้นสามครั้งว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดังนี้ ก็ขณะนั้น บรรดาพราหมณ์เหล่านั้น บางพวกบริโภคแล้ว บางพวกกำลังบริโภค บางพวกพอเริ่มลงมือ บางพวกพอเขาวางโภชนะไว้ข้างหน้า พราหมณ์เหล่านั้นพอได้ยินเสียงนั้น เป็นดุจถูกค้อนขนาดเท่าภูเขาสิเนรุกระหน่ำลงบนศีรษะ เป็นดุจถูกเหลาแทงที่หูทั้งสอง ถึงความไม่สบายกายและเสียใจโกรธว่า พวกเราถูกคนที่นับถือลัทธิอื่นนี้ให้เข้ามาสู่เรือนแล้ว ทิ้งก้อนข้าวในมือ ถมก้อนข้าวที่อมไว้ ด่าพราหมณ์พลางหลีกไป แม้พราหมณ์ก็ด่าพราหมณีโดยประการต่างๆ เมื่อไม่อาจจะทำอะไรได้ จึงกล่าวว่า ก็อย่างนี้นี่เล่า อีถอยคนนี้ จึงสรรเสริญคุณของสมณะศีรษะโล้นนั้นในที่ทุกแห่ง อีถอย กูจะยกวาทศาสดาของมึงนั้นในบัดเดี๋ยวนี้ เดือดดาลงุนง่านใจไปพระเวฬุวันไม่ถวายบังคมพระศาสดาเลย นั่งณส่วนข้างหนึ่งแล้ว ทูลถามปัญหาว่า บุคคลฆ่าอะไรสิจึงนอนเป็นสุข บุคคลฆ่าอะไรสิจึงไม่เศร้าโศก พระโคดมท่านชอบใจการฆ่าทำเอกอะไร ทีนั้นพระศาสดาเมื่อจะทรงพยากรณ์ปัญหาแก่พราหมณ์นั้นจึงตรัสว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศก พราหมณ์ พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญการฆ่าความโกรธ ซึ่งมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน เพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้ว ย่อมไม่เศร้าโศก แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าคัตตวา แปลว่าฆ่าแล้ว แม้ในสัทธนีติปกรณ์ ท่านก็กล่าวในไว้ว่าหนธาตุเป็นไปในความเบียดเบียน สำเร็จรูปว่าคัตตวา แปลว่าฆ่าแล้ว สองบทว่าสุขขังเสติ ความว่าบุคคลชื่อว่านอนเป็นสุข เพราะเป็นผู้อันความเร่าร้อน คือความโกรธ เผาไม่ได้ ชื่อว่าย่อมไม่เศร้าโศก เพราะเป็นผู้มีความโทมนัสอันสูญไปแล้ว เพราะความสูญไปแห่งความโกรธ บทว่า วิสมุลสะได้แก่มีทุกข์เป็นผล บทว่ามธุลักคัสสะได้แก่มีสุขเป็นเบื้องปลาย จริงอยู่ความสุขย่อมเกิดขึ้นเพราะด่าตอบคนผู้ด่าแล้ว และเพราะประหารตอบคนผู้ประหารแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ามธุรัง พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาความสุขนั้น ก็อักขศัพท์ในคำว่ามัทุรักคัสสะ นี้เป็นศัพท์กล่าวถึงที่สุด บัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ชื่อว่าพระอริยะ พราหมณ์ฟังเทศนาของพระศาสดากลับได้ศรัทธาได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระศาสดาได้เป็นพระอรหันต์ต่อการไม่นานนักแล เรื่องพระภาลทวาชเถระมาในอรรถกถาพรามณสังยุต ควรกล่าวแม้เรื่องการกะเศรษฐีในอรรถกถาการกะการามสูตรในจตุกะนิบาตอังคุตตรนิกาย ก็ในคำว่ายังตนผู้ตระหนี่ให้ตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยการบริจาคนี้จะกล่าวเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องโกสิยะเศรษฐีผู้ตระหนี่ ในกรุงพาราณสีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์แปดสิบโกฏให้ทำโรงทานหกแห่งคือที่ประตูเมืองสี่แห่งที่กลางพระนครหนึ่งแห่งที่ประตูนิเวศที่อยู่หนึ่งแห่ง ได้สละทรัพย์หกแสนให้มหาทานทุกๆวัน เขาให้ทานพร่ำสอนบุตรว่าเจ้าอย่าเข้าไปตัดวงทานนี้ของพ่อเสียดังนี้จนตลอดชีวิตในที่สุดแห่งชีวิตบังเกิดเป็นท้าวสกะ แม้บุตรของเขาก็ให้ทานอย่างนั้นเหมือนกันบังเกิดเป็นพระจันทร์ บุตรของพระจันทร์นั้นบังเกิดเป็นพระอาทิตย์ บุตรของพระอาทิตย์นั้นบังเกิดเป็นพระมาตรี บุตรของพระมาตลีนั้นบังเกิดเป็นปัญจสิกะเทพบุตร บุตรของปัญจสิกะเทพบุตรนั้นได้เป็นเศรษฐีนามว่าโกสิยะมีทรัพย์แปดสิบโกฏเหมือนกัน โกสิยะเศรษฐีนั้นคิดว่าบิดาและปู่ของเราโง่ทิ้งทรัพย์ที่เกิดมีได้โดยความลำบากเสียเราจักรักษาทรัพย์นั้นไว้จักไม่ให้ทรัพย์อะไรอะไรแก่ใครๆดังนี้แล้วจึงให้รื้อโรงทานเอาไฟเผา เป็นผู้ทั้งกระด้างทั้งตระหนี่เก็บแต่ทรัพย์อย่างเดียวไม่บริโภคด้วยตน ทั้งไม่ให้แก่ชนที่ควรให้มีบุตรและภริยาเป็นต้น ก็เศรษฐีนั้นบริโภคข้าวกับรำมีน้ำข้าวเป็นที่สอง นุ่งผ้าเนื้อหยาบกันลมที่ทำด้วยใบไม้บนศีรษะ ไปด้วยรถเก่าซึ่งเทียมด้วยโคแก่ สัตว์มีจำนวนเท่านั้นของเศรษฐีผู้อสัตบุรุษนั้นกลายเป็นดั่งผลมะพร้าวทั้งเปลือกซึ่งสุนัขได้ด้วยประการดังนี้ วันหนึ่งเศรษฐีนั้นเมื่อจะไปสู่ราชสำนักจึงคิดว่าเราจักพาอนุเศรษฐีไปด้วย ดังนี้ได้ไปเรือนของเศรษฐีนั้นแล้ว ในขณะนั้นอนุเศรษฐีกำลังบริโภคข้าวปายาต ซึ่งปรุงด้วยเนยข้นเนยใสน้ำผึ้งสุกและน้ำตาลกรวดผง เห็นเศรษฐีนั้นเดินมาลุกขึ้นจากที่นั่งกล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐีเชิญท่านมานั่งณที่นี้เราจักบริโภคข้าวปลายาตร่วมกันดังนี้ เศรษฐีนั้นเห็นข้าวปายาตเท่านั้นก็เกิดมีน้ำลายสอในปากอยากจะบริโภคแท้จริง ถึงอย่างนั้นเขาคิดว่าถ้าเราจักบริโภคในเวลาที่อนุเศรษฐีนี้มาเรือนของเราก็จะต้องทำสักการะตอบแทน เมื่อเป็นเช่นนี้ทรัพย์ของเราก็จักหมดเปลืองไป จึงเพียงแต่นั่งเท่านั้นถึงถูกอนุเศรษฐีลบเร้าบ่อยๆก็กล่าวว่าเราบริโภคมาเดี๋ยวนี้อิ่มเสียแล้วดังนี้หาบริโภคไม่ ในเวลาที่อนุเศรษฐีบริโภคเสร็จแล้วมหาเศรษฐีนั้นจึงพาอนุเศรษฐีนั้นไปสู่ราชสำนักแล้วกลับมายังเรือนของตนอีก แม้ถูกความอยากข้าวปายาตบีบคั้นก็ไม่บอกแก่ใครๆเลยเพราะกลัวเสียทรัพย์อดกลั้นความอยากไว้ได้เกิดเป็นคนเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นโดยลำดับ แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่บอกเพราะกลัวเสียทรัพย์ ต่อมาเป็นคนอิดโรย นอนกกที่นอนแซวถูกภรรยาถามรบเร้าบ่อยเข้าจึงบอกเหตุนั้น นางฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวว่าท่านเป็นคนยากจนหรือ ดิฉันหุงข้าวปายาตให้พอชาวกรุงพาราณสีทั้งหมด เศรษฐีนั้นโกรธเหมือนถูกเขาเอาไม้ฟาดที่ศีรษะกล่าวว่า ฉันรู้ดอกว่าหล่อนมีทรัพย์มาก ถ้าทรัพย์ที่หล่อนนำมาจากเรือนของสกุลมี หล่อนก็จงหุงข้าวปายาสให้แก่ชาวพระนครเถิด ภริยา ถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะหุงข้าวปายาสให้พอแก่คนที่อยู่ในถนนเดียวกัน มหาเศรษฐีประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้น ภรรยา ถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะหุงให้พอแก่คนที่อยู่ในเรือน ฟากละเจ็ดครอบครัวทั้งข้างนี้และข้างนั้น ถ้าอย่างนั้นจะหุงให้พอแก่คนใกล้ชิดในเรือนนี้ ถ้าอย่างนั้นจะหุงให้พอแก่คนที่เป็นพวกพ้องเท่านั้น มหาเศรษฐีประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้นเล่า ภริยา ถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะหุงให้แก่ท่านและดิฉัน มหาเศรษฐีหล่อนเป็นอะไร ข้าวปลายาสย่อมไม่ควรแก่หล่อน ภริยา ถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะหุงใช้พอแก่ท่านเท่านั้น มหาเศรษฐี เออ ถึงเมื่อหล่อนจะหุงให้แก่ฉัน ก็อย่าหุงในที่นี้ คนเป็นอันมาก คอยปองตอบแทนอยู่ หล่อนจงให้ข้าวสารแล่งหนึ่ง นมสดสี่ส่วน น้ำตาลกรวดประมาณฝายมือหนึ่ง เนยใสเต็มขวดหนึ่ง น้ำส้มประมาณเท่านั้น และภาชนะสำหรับหุงหนึ่งใบ ฉันจะเข้าไปป่าแล้ว หุงบริโภคในที่นั้น นางได้ทำอย่างนั้นแล้ว มหาเศรษฐีนั้นให้คนใช้ถือสิ่งของทั้งหมดนั้นไปป่า ให้ก่อเตาที่โคนกอไม้แห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำ ให้ขนฟืนและน้ำมาแล้ว ส่งคนใช้นั้นไปด้วยกำชับว่า เจ้าจงไปยืนอยู่ที่ทางแห่งหนึ่ง พบใครๆเข้าจงให้สัญญาแก่ข้า ในเวลาที่ข้าร้องเรียกจึงค่อยมา ดังนี้ก่อไฟหุงข้าวปายาสอยู่คนเดียว ในขณะนั้นท้าวสกกเทวราชทรงใคร่ครวญถึง วงทานของพระองค์ ทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมด ทรงดำริว่ามหาเศรษฐีนี้เป็นคนตระหนี่ ตัดวงของเราเสีย จักบังเกิดในนรก เราจะให้โอวาทแก่เขา ทำให้เป็นคนควรที่จักบังเกิดในที่นี้ จึงตรัสเรียกพระจันทร์เป็นต้นมาทรงเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วตรัสว่าเราจักไปก่อน ในเวลาที่เราขอข้าวปายาตนั่งแล้วพวกท่านพึงทยอยกันมาดังนี้ทรงจำแลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จเข้าไปหามหาเศรษฐีนั้นตรัสถามว่าผู้เจริญทางไปกรุงพาราณสีทางไหน เศรษฐีกล่าวว่าเจ้าจะบ้าหรือไม่รู้จักกระทั่งทางจะไปกรุงพาราณสีอย่ามาทางนี้จงไปทางโน้น ท้าวสกะทำทีเหมือนไม่ทรงได้ยินแซงเสด็จเข้าไปหาเขาถามว่าพูดว่าอะไร เศรษฐีนั้นร้องว่าเฮ้ยเจ้าพวกพราหมณ์หนวกมาข้างนี้ทำไมจงไปข้างโน้น ท้าวสกะตรัสถามว่าผู้เจริญเหตุไฉนท่านจึงร้องควันและไฟยังปรากฏอยู่ท่านกำลังหุงข้าวปายาตที่จะเป็นสถานที่เชื้อเชิญพราหมณ์ในเวลาพวกพราหมณ์บริโภคถึงเราก็จักได้หน่อยนึง มหาเศรษฐีที่นี้ไม่มีการเชื้อเชิญพราหมณ์จงไปทางอื่นท้าวสกะถ้าอย่างนั้นในเวลาที่ท่านบริโภคเราจะได้หน่อยนึง มหาเศรษฐี แม้เม็ดหนึ่งเราก็จักไม่ให้ท่าน ข้าวนี้นิดหน่อยพอยังอัตภาพของเราคนเดียวให้เป็นไปได้ ท้าวสกะทรงสดับคำนั้นแล้วได้ตรัสว่า บุคคลพึงให้ของน้อยแต่ของน้อย พึงให้ของท่ามกลางแต่ส่วนท่ามกลางอันน้อย พึงให้ของมากแต่ของมากการไม่ให้ไม่ควร โกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านท่านจงให้ทานจงบริโภคและจงขึ้นสู่ทางของอริยะ ผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบาทคาถาว่า อนุมัชโตมัชกังความว่าพึงแบ่งแม้ของน้อยในท่ามกลาง ทำเป็นสองส่วนให้เสียส่วนหนึ่งจึงแบ่งในท่ามกลางแม้จากกึ่งหลัง ที่เหลือจากส่วนหนึ่งนั้นอีกแล้วให้ส่วนหนึ่งทีเดียว บาทคาถาว่าอะทานัง นุปปัชชติความว่าจะให้ของน้อยหรือมากก็ตามเถิดชื่อว่าการไม่ให้ไม่ชอบ ทานแม้นั้นเท่านั้นจึงมีผลมาก บทว่าตัง ความว่าเหตุนั้นเราจะพูดกับท่าน คือผู้เจริญ บทว่าพุญชะจะ ความว่าท่านจงให้ทานด้วย ตนเองก็บริโภคด้วย บทว่าอริยมัคคัง ความว่าท่านจงย่างขึ้นสู่ทางของพระอริยะทั้งหลาย ได้แก่สัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ผู้ยินดียิ่งในทาน บทว่าเอกาสี ความว่าผู้บริโภคแต่คนเดียว บทว่าละพะเต แปลว่าย่อมได้.